สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กันนั่นเองนะครับอ่ะเขาบอกว่ากำหนดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ QRST นะครับ โดยมีนะครับ Q มุม Q เท่ากับมุม S นะครับ และมุม R เท่ากับมุม T นะครับ เส้นตรง QR และเส้นตรงส่วนของเส้นตรง ST นะครับ ยาวเท่ากันและขนานกันนะครับ ส่วนของเส้นตรง RS และส่วนของเส้นตรง TQ ยาวเท่ากันและขนานกันนะครับ และ QS กับ RT นะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ ข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับอ่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับอ่าดูเขาบอกว่า QRST เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่าดูช้อยข้อหนึ่งก่อนนะครับอ่ะวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสโอ้ยเดี๋ยวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่ะ QRST นะครับ Q R นะครับ S T นะครับ ได้ไหมครับ เขาบอกมุม Q กับมุม S มุม Q เท่ากับมุม S นะครับ แล้วก็มุม R นะครับ เท่ากับมุม T นะครับ เท่ากันไหมครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเท่ากันทุกมุมอยู่แล้วนะครับ สี่มุมนะครับ มุมละเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านนะครับ ต่อไปครับ Q R และ S T ยาวเท่ากัน อ่า Q R นะครับ และ S T นะครับ ยาวเท่ากันนะครับ จริงไหมครับ และขนานกันด้วยนะครับ จริงนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ R S กับ T Q R S R S ก็คือหมายความว่าเส้นทะแยงมุมนั่นเองนะครับ กับอะไรครับ กับ T Q นะครับ อ่า นะครับ ยาวเท่ากัน และขนานกัน Q R และ S T ยาวเท่ากันและขนานกันนะครับ R S ไม่ใช่ QRST ต้องใส่ด้านนี้ครับ QRST ต้องเป็นแบบนี้นะครับ มุม Q เท่ากับมุม S ใช่ไหมครับ ใช่ มุม R เท่ากับมุม T ใช่ครับ แล้วก็ QR QR นี่ QR เท่ากับอะไรครับ ST ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ และขนานกันกับ ยาวเท่ากันและขนานกันกัน และขนานกันนะครับ RS RS แล้วก็ คิว ที นะครับ ยาวเท่ากันและขนานกันนะครับ อ่าโอเค ใช่แล้วนะครับ ต่อไปครับ QS และ RT QS นะครับ นี่ QS และ RT นะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ จริงไหมครับ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตัดกันนะครับ และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ อืม นะครับ จริงไหมครับ จริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไปได้ครับ ข้อนี้เป็นไปได้นั่นเองนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ต่อไปครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ลองดูสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เหมือนเดิมครับ Q R นะครับ S T นั่นเองนะครับ มุม Q เท่ากับมุม S นะครับ ใช่ครับ มุมเนี่ยผ่านเลยครับ เพราะว่ามันทำไมครับ เก้าสิบ องศาเท่ากันหมดนั่นเองนะครับ เส้นตรง QR และ ST เส้นตรง QR และ ST นะครับ ยาวเท่ากันขนานกันจริงไหมครับ จริง และเส้นตรง RS นะครับ กับ TQ ยาวเท่ากันและขนานกันจริงไหมครับ จริง แล้วก็ QS นะครับ QS และทำไมครับ RT นะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ แบ่งไหมครับ แบ่งนั่นเองนะครับ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นั่นเองนะครับ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ต่อไปครับ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ Q อุ๊ย Q R S T นะครับ Q R S T นะครับ มุม Q เท่ากับมุม S ไหมครับ มุม Q เท่ากับมุม S ไหมครับ ไม่เท่าครับ แค่นี้ก็ผิดแล้วครับ เพราะฉะนั้น แค่ตรงนี้ก็ผิดแล้วครับ เพราะฉะนั้นน้องตอบข้ออะไรได้เลย ข้อสามนะครับ อ่า มุมนี้นะครับ มุม Q นะครับ มันจะต้องเท่ากับมุมอะไรครับ มุม R นะครับ มุม S นะครับ มันจะต้องเท่ากับมุม T นั่นเองนะครับ อืม นะครับ แค่นี้ก็ผิดแล้วครับ ต่อไปดูขนมเปียกปูนบ้างครับ ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน เท่ากันทั้งสี่ด้าน อ่ะ โอเคนะครับ Q R S T นะครับ มุม Q เท่ากับมุม S จริงไหมครับ จริงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จำคุณสมบัติของเปียกปูนได้ไหมครับ ใช่ไหมครับ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ แล้วก็มุม R นะครับ เท่ากับมุมอะไรครับ มุม T นั่นเองนะครับ ถูกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วไงต่อครับ คิว อาร์ เท่ากับ เอส ที นะ เปียกปูนนะครับ ทุกด้านมันเท่ากันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านหมดเลยนั่นเอง อ่ะ ไปดูเส้นทแยงมุมบ้าง คิว เอส กับ อาร์ ที ครับ คิว เอส คิว เอส นะครับ กับ อาร์ ที นะครับ เส้นทแยงมุมมันไม่เท่ากันนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ เหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย แต่ว่ามันทำไมกันครับ มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ อ่า มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นขนมเปียกปูนก็ใช่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบอะไรนั่นเอง ตอบสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับ รูปนี้นะครับ ที่เป็นไปไม่ได้ครับ อ่า โอเคครับ